สวัสดีครับซ่อนรัก
มึงเอ้ยอ้าวครับ
อ้าวเฮ้ยคุณคุณพูดเมื่อกี้นี้แปลว่าอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเหรอเป็นภาษาอะไรครับ
อืม
ภาษามอญ
เป็นภาษาของมอญ
อืมอืม
ครับ
อืม
แสดงว่าทางซ่อนรักนี่มีเชื้อสายของของชาวมอญอยู่
ใช่ครับพ่อแม่เป็นคนมอญ
โอ้ อ๋อเขาเป็นคนมอญโอ้คนไทยนี่เชื้อสายมอญกันเยอะนะ
อืม
ใช่
อืม
เป็นไงมั่งไฟนี้เป็นไงมั่งเจอกับคาซาร่า
ทีแรกก็กดดันอยู่ก็หมัดเขาดีครับ
อือฮึ อือฮึ
แต่ก็แก้เกมมาต้องเดินประชิดหน่อยครับ
อือฮึ อย่างไฟหลังเนี่ยที่เขาต่อยที่ญี่ปุ่นเขาชนะระดับเพชรมรกตเลยนะ
ใช่ครับน้องก็บอกเลยว่าอาวุธหมัดเขาดีเราก็
โอ้
อันนั้นอยู่ครับก็มีทินเนอร์ล่ออยู่ครับ
อือฮึอือหมัดเขาดี
มีกายครับอยู่ข้างๆครับ
อ๋อกับใครใครเป็นคนล่อเป้าคุณหรือว่าเทรนเนอร์คุณ
ทินเนอร์ครับทินเนอร์
เทรนเนอร์อือ
ครับ
ก็เป็นคนล่อเป้าคุณ
ครับ
แล้วคราวนี้คุณรู้ว่าเขาหมัดดีแล้วเป็นไงครับวันนี้โดนหมัดของเขาไปหรือเปล่าครับ
ก็โดนครับ
อ่าฮะ
แต่ก็ทนได้ครับเล่นตามมาดีครับ
อ่าฮะ เอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนคุณโดนลำตัวจะจะไม่ค่อยดี
เขา ใช่ครับโดนลำตัวโดนท้องจุกครับ
โดนโดนอะไรลำตัวโดนอะไร
โดนเข่าครับ
โดนเข่านะไม่ได้โดนเตะใช่ไหมฮะ
ไม่ครับโดนท้องโดนเขาเขายกมา
เขาจุก
เรายังไม่ทันเก่งนะครับ
อืม
ก็เลยโดน
ก็คือจังหวะไม่ทันเก่ง
ใช่ครับเขา
แล้วเขาก็เสียบมา
ใช่
โอ้ลูกที่น็อกเพชรมรกตก็น็อกด้วยเข่าอะเนาะ
ครับ
อืมคราวนี้ยกแรกปลายยก เราได้นับ
ครับ
จังหวะนั้นช่วยเล่าเราฟังหน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ต่อยหมัดตรงเลยครับก็ ไม่รู้ไงครับต่อยสวนไปครับก็เลยโดน น่าจะโดนช่วงนี้มั้งครับ
เฮ้ยนี่คุณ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 ไม่ได้หวังผลเหรอ
ก็หวังกะแต่ไม่ไม่หล่นครับเขาก็ทนครับ
เขาก็ทนคือเขาหล่นน่ะโดนนับแล้วนะ
ครับ
แล้วก็เขาก็ลุกขึ้นมาได้คุณคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาไหมตอนแรก
ครับ ไม่น่าลุกครับยกสามเนี่ยผมว่าไม่น่าลุกครับ
อืม
วันนี้ข้ามไปยกสามก็คือโดนช็อตนั้นคือไม่น่าลุกเลย
ได้อีกนับหนึ่ง
ครับ
แต่ยกยกแรกเป็นไงคิดว่าไง
โดนไม่ค่อยไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่ค่อยหนัก
ครับ
อืม
อ่าก็คือคิดว่าน่าจะลุกมาสู้ได้
ครับ
แล้วพอยกสองเป็นไงครับเกมยกสอง
ก็ โดนยกสองก็โดนเข่าครับ
อือฮึ
มีอาการผมครับ
ตัวเราโดนเข่าคือมีอาการแต่โอเคมันยังพอไหว
ครับ พอไหวครับ
ถ้าเกิดเขาซ้ำอีกสัก หลายๆชุดนี่เป็นไง
น่าจะอยู่ครับ
โอเคข้ามมายกที่สามยกที่สามเราตัดมาที่ช็อตนับเลยเป็นไงลูกนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เขาเหมือนจะอ่อนนะผมก็ตีเข่าหน้าเขาเขาลุกเลยครับ
อือฮึ
ตีช่วงนี้ครับ
อือฮึ
ยังลุกได้ครับ
คุณตีเข่าเข้าหน้าเขา
ใช่ครับเหมือนเขากำลัง
เขาก้มลงนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เขาก็ยังลุกครับอึดยอมรับว่าเขาอึดมากครับ
อ่ารู้สึกว่ามี มีอยู่ยกหนึ่งที่คุณโดนโดนอะไรที่กรรมการจิ้มตาปะหรือโดนอะไรที่ที่ต้องเข้ามามุมกลางอ่ะ
ตีกันเขาตีกระจับผม
กระจับกระจับ
อ๋อโดนกระจับ
กระจับ
อ๋อโดนกระจับอันนี้โดน
ครับ โดนครับตีเข้ามานี่เลยครับ
มันส่งผลไหม
ก็นิดหน่อยจุกครับ
ก็จุกกันนะแต่พักเป็นไงหายไหม
ครับ หายครับ
ก็ยังพอหายก็ยังพอไหว
ครับ
ก็สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถกลับมาชนะเขาได้เนาะ
ครับ
โอ้ ตอนนี้คุณผลงานในวันเนี่ย น่าจะเป็นไฟที่ห้าแล้วเฮ้ยผลงานในวันนี่กี่ชกมากี่ไฟแล้วครับโทษที
แปดไฟครับ
แปดไฟสกอร์เป็นไง
เสมอสี่สี่
อ๋อสี่สี่ ชนะสี่แพ้สี่แต่ชนะต่อเนื่องถ้านับรวมๆกันเนี่ยประมาณเป็นไฟที่เท่าไหร่ละ
แพ้สี่ครับ ไฟสามชนะตรงนี้
ไฟที่สามอันนี้เฉพาะในวันเนาะ
ใช่สามรวด
ซึ่งนอกวันก็มีชนะด้วย อ่าคุณตั้งเป้าอะไรเกี่ยวกับวันลุมพินีครับ
ก็อยากจะไป วันใหญ่เขามั่งเหมือนพี่นักรบเนี่ย
หืม หวังหวังว่าจะไปวันใหญ่แบบพี่นักนักรบบ้างนะ
ครับ
พี่นักรบไปได้ไหมคิดว่าไปได้ไหม โอ้โหนี่ไปได้นะมีคน request มาแล้วบอกว่าไปได้ โอเควันนี้คุณโชว์ผลงานได้ดีมากคุณรู้ไหมว่าคาซาร่าในในญี่ปุ่นนี่เขาเป็นแชมป์ shoot boxing ด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นก็บอกเห็นน้องในญี่ปุ่นบอกแล้วว่าอาวุธเขาดี
อือฮึ
แล้วเขาก็ต่อยกับ ไอ้ที่รถรถถังเคยแพ้ที่ญี่ปุ่นมาไอ้ชื่ออะไรนะ ที่ต่อยเคนชินนะเขาเคยต่อยแพ้เคนชินมาน้องเขา
อือฮึ
เขาก็ไม่ย่อยครับ ถือว่า
อืม
เป็น
เรียกว่าไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาเลยอ่ะสุดท้ายนี้ผลงานคุณวันนี้โชว์ได้ดีมากแต่น่าเสียดายนะไม่ได้ไม่ได้น็อกนะ
ครับ
คิดว่าจะมีจังบางจังหวะจะน็อกได้ไหมคิดว่าไหม
ยกสามผมว่าผมจะน็อกได้ไม่ได้
โอ้เขาไม่ยอมเนาะ
เขาไม่ยอมว่าไม่ลุกแล้ว
<laughs> นึกว่าไม่ยุกไม่ลุกแล้วแต่ก็ลุกกันนะ
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้เอาสุดท้ายจริงๆมีอะไรฝากบอกแฟนๆที่รอเชียร์คุณอยู่ครับ
ขอบคุณมากครับที่ตามเชียร์มาตลอดครับวันนี้ผมทำสำเร็จแล้ว
อืม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนสิคุณควรจะปิดท้ายด้วยภาษามอญคุณหน่อยเออคุณจะปิดท้ายหน่อย ปิดท้ายเลยครับ
มึงไงอ้าวครับ
อืมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ